เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวมาแนะนำในผมสำหรับการเลือกคู่กองหลังนะครับจะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับแต่ว่ากองหลังที่เราเลือกมาใช้อ่ะต้องเป็นตัวที่ AI ดีนะครับผมแล้วก็เล่นคู่กันกับตัวใดตัวหนึ่งนะครับอย่างนี้เนี่ยจะเลือกในส่วนของตูรามนะครับแล้วก็ กองหลังอีกตัวของ เปเชในผมเป็นกองหลังเบเรโดในผม เป็นตัวที่แจกฟรีก็จริงนะทุกคนแต่ว่า AI เนี่ยเรามองว่าตัวนี้ไม่เป็นรองตัวเติมเลยนะครับถ้าใครขากองหลังดีๆนะครับแนะนำเลยว่า เบเรโดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ AI ดีมากๆครับแล้วก็รอซ้อนบอลให้กับตูรามค่อนข้างดีนะครับเพื่อนๆอาจจะมีตัวเลือกตัวอื่นนะครับผมอย่างพวกรูดิเกอร์หรือว่าฟานไดก็ใช้ได้นะครับแต่อยู่ที่ว่านักเตะที่เราเลือกมา ต้อง support กันดีนะครับไม่ว่าจะเป็น หลังเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับเรื่องของ play style เนี่ยไม่ต้อง เป็นสำคัญมากก็ได้นะครับแต่ให้เลือกตัวที่ ซ้อนกันนะครับแล้วก็ support กันดีในเวลาที่เราต้องเล่นเกมรับนะครับเนี่ย นะครับ วีเอร่าก็มีส่วนด้วยนะครับสำหรับกองกลางตัวรับก็มีผลมากๆนะครับผมการเลือกมาเล่นในแต่ละแมตช์นะครับเพราะว่า กองกลางตัวรับเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการปัดกวาดในแดนกลางนะครับรวมไปถึงเวลาที่ต้องเล่นเกมรับจริงๆนะครับผม กองกลางตัวรับก็มีส่วนนะครับถ้าอยากทำให้แดนหลังของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับอย่าไปอาศัยพึ่งแต่กองหลังนะครับเราต้อง แข็งทั้งหมดนะครับผมในส่วนของกองกลางตัวรับนะครับรวมไปถึงลายแดนหลังนะครับวันนี้เชื่อไม่ได้ตั้ง deep line เลยนะครับผมก็เล่นตามจังหวะไปนะครับแต่กองหลังที่ดีต้องรู้จักจังหวะเข้าบอลนะครับแล้วก็ ไม่วิ่งมั่วซั่วนะครับผมจะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายแล้วก็คุมกองหลังง่ายมากๆนะครับคือจะรู้จังหวะว่าจังหวะไหนควรดักอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับจะทำให้คู่แข่งเนี่ยเล่นยากมากขึ้นนั่นเองนะครับผม มันก็จะช่วยให้เราเนี่ย มีโอกาสที่จะเติมเกมบุกได้แบบไม่ต้องกังวลกองหลังนั่นเองนะครับไม่ต้องพะวงในเรื่องของเกมรับนะครับ ดูนะครับจังหวะนี้ ตูรามก็จะคอยดักนะครับผมนี่เห็นไหมนะครับไม่ต้องทำอะไรกันเยอะเลยนะผมก็คือ เขาจะรู้ทันทีว่าเขาต้องวิ่งไปรอบอลจังหวะไหนนะครับที่บอลจะเข้าไปหรือว่าบอลจะเคลื่อนที่ไปตรงไหนนะครับนักเตะเหล่านี้มันจะรู้เลยนะครับอย่างเบเลโดก็จะอาจจะไม่ได้ตัวสูงใหญ่นะครับผมบางทีกองหลังตัวสูงใหญ่ ถ้าเทียบนะ AI ตอนนี้ ราวโคร่าง big time นะครับ กับเบเรโดนะตอนนี้ที่เราใช้เนี่ย เบเรโดกินขาดเลยนะครับผมคืออยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับเรื่องของลูกกลางอากาศอาจจะไม่ได้สูงนะค่าพลังนะครับแต่ว่าเก็บกินเรียบเลยนะครับผมสำหรับเบเรโดนะครับคนไหนที่ไปแลกมาเหมือนกันก็แนะนำเลยอยากให้เป็นกองหลังตัวหลักเลยนะครับยืนฝั่งขวานะครับฝั่งขวาฝั่งซ้ายได้หมดแหละนะครับผมแต่ที่เราเลือกยืนฝั่งซ้ายนะสำหรับเบเรโดนะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับลายกองหลังนะครับส่วนเกมรุกเนี่ยเราก็ ทำตามจังหวะของเราไปเลยนะครับผมถ้าเราไม่ได้กังวลกองหลังนะครับผมเกมรุกเรามันก็จะลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราเลือกกองหลังให้มันถูกเนาะนะครับซึ่งกองหลังเนี่ยมันมีมากมายหลายตัวเนาะนะครับที่เพื่อนๆอาจจะมีนะครับผมแต่สำคัญเลยก็เลือกตัวที่ตัวเองใช้แล้วรู้สึกมั่นใจนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มั่นใจกองหลังนะครับเรารู้สึกว่าเราจะเหวออยู่ตลอดเวลาโอ้อันนี้ ยากแน่นอนนะครับที่เราจะ กันคู่แข่งเข้ามายิงได้นะครับแต่จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นวิเอล่าคืนบอลพลาดเลยครับไม่ได้เป็นความผิดพลาดของกองหลังเนาะนะครับก็โดนตีเสมอไปไม่เป็นไรนะครับผม ก็ให้ดูว่ากองหลังแต่ละตัวที่เราเลือกใช้เนี่ยตัวไหนดีนะครับผม AI แจ่มอะไรแบบนี้ลองเอาไปเลือกเล่นดูนะครับผม อย่างเช่นไหนก็เลือกใช้ในส่วนของบาเรโดแล้วก็ตูราม2คนนี้นะครับแม้ว่าตูรามเนี่ยจะ off style ก็ตามนะครับผมแต่ว่าเล่นเซนเตอร์แบ็กเนี่ย AI ดีมากๆครับรู้ตำแหน่งรู้พื้นที่การเข้าปะทะการ ทำเกมบุกนะครับผมแม้ว่าจะเป็นกองหลังก็ตามนะครับตัดบอลได้ปุ๊บคือรู้เลยว่าต้องทำอะไรต่ออะไรแบบนี้นะครับ กองหลังที่ดีเนี่ยควรที่จะไม่ต้องบังคับเยอะนะครับผมรู้ลายรู้พื้นที่ในการเข้าบอลเข้าบีบนะครับอย่างจังหวะนี้เขาอาจจะเลี้ยงผ่านไปได้ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเขาก็มีทักษะในการเลี้ยงนะครับแต่สำคัญเลยคือกองหลังของเราต้องเข้าถูกจังหวะนะครับแล้วก็ คุมแดนได้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมอย่างเบเลโดมันจะยืนยึกยึกยักยักนะครับเพื่อที่จะรอจับจังหวะนะครับแต่ว่าจังหวะนี้เขาก็คมเกินก็ต้องยอมเขานะครับยัดให้แล้วยิงเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าโดนจังหวะแบบนี้ก็ถือว่า ต้องชมความเก่งของคู่แข่งนะครับเนี่ยนะครับดังตุลามก็รอดักนะครับส่วนเบเรโดก็จะรอซ้อนนะทุกคน การเลือกคู่กองหลังก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับถ้าเราเลือกเล่นหลังสีนะครับก็ตั้งในส่วนของ anchor ด้วยนะผมจะช่วยให้กองหลังของเราเนี่ยไม่ดันสูงมากนะครับแล้วก็รักษาดินแดนรักษาลายการวิ่งนะครับมาไม่ใช่ดินแดน <laughs> รักษาลายแดนหลังนั่นแหละนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับการเลือกกองหลังนะครับเลือกให้ดีนะครับผมแล้วเราจะมีผลสกอร์ที่ค่อนข้างโอเคนะครับถ้าเราไม่ได้กังวลในเรื่องของเกมรับนั่นเองนะครับ บอลมันก็จะเลื่อนไหลไปเรื่อยๆตามจังหวะของมันนะครับส่วนจังหวะเกมรับเราก็ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเพราะว่านักเตะมันวิ่งถูกตำแหน่งถูกจุดนะครับคู่แข่งก็จะบุกยากเพราะว่าไม่มีช่องให้เขาได้บุกปิดช่องปิดทิศทางนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม แนะนำว่าให้ไปเลือกกองหลังที่เรามีในทีมมาใช้ก่อนนะครับตัวไหนไม่เข้ามือเปลี่ยนนะครับผมอย่า ดันทุรังใช้ไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้มันไม่ตอบโจทย์กับทีมเราหรอกนะครับ หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม